สวัสดีครับ โปสเตอร์ขายหนังวันนี้นะครับ มีหนังสยองขวัญที่จะเข้าฉาย สิบหก มกราคมปีหน้า ผมเห็นโปสเตอร์ตัวนี้แล้วโอ้โห ไม่รีวิวไม่ได้เลยครับ ดูครับพนอ ภาคแยกของ อ่า ลองของนะหนังสยองขวัญ คุณไสยของเมืองไทย พี่น้องดู โปสเตอร์ ตัวนี้แบบ สยอง ไม่ใช่จากผีนะครับ ไอ้จากตุ๊กแกตัวเนี้ย ดูสิ ตุ๊กแกไปอยู่ในปาก โอ้ถ้ามันจริงเนี่ย ใครจะเอาตุ๊กแกตัวเป็นๆเหนียวเหนียวเท้าที่มันแบบ เหนียวเหนียวไปอยู่ในปากแล้วแถมยังมองกล้องด้วยนะ ดูดูดูตามัน ตาแบบตาจระเข้ ผมว่าน่าจะสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าแต่มันเพียงแต่มันไม่อยู่ในน้ำแค่ตุ๊กแกอยู่ในปากเนี่ย ก็สยองแล้วนะครับ ถ้าตุ๊กแกมุดออกจากปากอย่างเงี้ย แน่นอนเป็นคุณไสยอยู่แล้วถ้าเราดูนะครับ หนังแถมยังมาเป็นคำโปรยสัตว์ร้ายกัดกิน ความทมิฬของคุณไสย ดูครับคุณไสย คุณไสยมันเลวร้ายขนาดเนี้ยส่งตุ๊กแกเข้าไปในท้องคนแล้วไต่ออกปากได้ ถ้าเป็นไปได้อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาด ซึ่งผมไม่ไม่แน่ใจว่าในชีวิตมันมีจริงๆหรือเปล่าแบบเนี้ย นะ แต่ความสยองปาก น่าจะเป็นผู้หญิงไหม ดูจากปากแล้ว นะครับดูจาก รูปลักษณ์ แสดงคนที่โดนของน่าจะเป็นผู้หญิง หรือ เป็นการทำของใส่กันทั้งสองฝ่าย นะ ตัวเอกหรือเปล่าครูพนอเนี่ย คนนี้ นะครับ ข้างล่าง ตัวหนังสือพนอ พนอก็เป็นฟอนต์แบบ มีอะไรมีเลือด แสดงว่า บ่งบอกว่าหนังเรื่องนี้ เรต อาร์ ขึ้นแน่นอน ถึงเลือดถึงเนื้อ นะเราจะได้เห็นเลือดจากเรื่องนี้ นะเด็กๆคุณไม่ควรเข้าไปดู เราจะได้เห็นความสยองขวัญแน่ๆจากตุ๊กแกออกจากปากอย่างเดียวเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันสยองขวัญ ไม่ได้สยองจากผี เห็นไหมครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังคุณไสยเอาก็อาจจะมีผีบ้าง แต่ มันไม่ไม่ได้สยองจากผีนะครับ หนังคุณไสยยัง ยังเป็นที่นิยมอยู่ทุกชาติเอาไม่ใช่ทุกชาติทุกประเทศ อืม แต่ละประเทศอีก มีคุณไสยสังเกตไหมครับถ้าเป็นตะวันตกเราเรียกว่าวูดู เขมรอย่างเงี้ย เมืองคุณไสยเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปแถวแถวประเทศที่ติดกับ จังหวัดติดกับเขมรนี่บางทีกินอะไรก็ต้องระวัง แต่ไม่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คนที่เขาไม่เล่นก็มีเยอะแยะนะผมเคยไปอยู่ตอนนั้น นะครับก็ไม่ได้น่ากลัว นะเราอยู่กันไปคือถ้าไม่ผิดใจกับใครที่มันเป็นแบบ พวกวิปริตวิปริตเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องกลัว นะ แต่นี่โอ้โหถ้าเจออย่างนี้นะวิปริตชัดๆเลยเนี่ย นะ คนดีๆดูจากผิวผิวหน้า ผิวอะไรดูครับ คนดีๆนี่แหละ แต่ถูกคุณไสย ดูผมสยองตรงตุ๊กแกเนี่ยตุ๊กแก ตัวตุ๊กแกก็เต็มไปด้วยคราบเลือด นะ คิดดูว่าโอ้โหถ้ามีฉากนี้ในหนังนะ เขาจะให้ผ่านไหมเนี่ยกองเซ็นเซอร์เนี่ย นะครับแต่ เรื่องนี้ ต้องไปดูครับพี่น้อง เนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยอยากดูเลยเรื่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้น เรามา ให้เดาล่วงหน้าผมว่า ตัวเอกนี่แหละที่โดนครูพนอเนี่ย ที่โดนแบบนี้ นะ ก็คือเขาเรียกว่า เป็นภาคแยกไง คล้ายๆเป็นเบื้องต้น จุดเริ่มต้นที่ครูพนอเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนเล่นคุณไสย เขาอาจจะต้องผ่านความน่ากลัวแบบนี้มาก่อน เรามาพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์สิบหกมกราคมปีหน้าพี่น้อง พี่น้องว่าไงโปสเตอร์นี้ขายไหมผมว่าโคตรขาย เห็นแล้วนี่โอ้โหอยากดูเลย นะครับแต่ก็สยองขนลุกไปด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ฤทธิ์ภูไทใจบันเทิงโปสเตอร์ขายหนัง พี่น้องว่าโปสเตอร์นี้ขายไหม ผมว่าขาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ